ใครที่สมควรได้รับคำว่าเกิด
วันนี้น้องมาลีไม่สบายค่ะเมื่อคืนไข้ขึ้นทั้งคืนเลย
หรือถ้าเห็นด้วย
เออมันยาสาไถ่มาก
ลม ก่อนที่จะหมดลมหายใจ
ไม่รู้ใครวะหน้าตาทุเรศมากเลยอ่ะ
นอกจากจะอ่านความคิดไม่พอนี่ยังยุยงให้คนเขาตีกันอีกเหรอ
จำบีเป็นอะไร จำบีเป็นอะไรจำบี
แนะนำนะฮะเก๋าให้กลับไปทำบุญ
ฮะ
ช่วยชาติหน้าฮะเก๋านิสัยดีแล้วก็หน้าตาดีขึ้นได้
บุญเยอะเหมือนพวกพี่แล้ว โดยเฉพาะหมอเดี๋ยวพี่เติม